โรงเรียนบ้านประชาสามัคคีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขตหนึ่ง ด้านกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ภายในและภายนอกสถานศึกษา ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านพฤติกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหาร ครูบุคลากรและนักเรียน การแสดงออกด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนเป็นที่ประจักษ์ได้รับการยอมรับ คุณธรรมจริยธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี อัตลักษณ์ที่เด่นชัดของโรงเรียนบ้านประชาสามัคคี เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมสุขภาพ มีหลักฐานเชิงประจักษ์เช่นโครงการเด็กไทยฟันดีโรงเรียนอ่อนหวานโรงเรียนอย.น้อยเป็นต้น